สบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาสุขุสุขคนเด้อเนาะที่สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะพี่น้องก็อย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้เป็นจังไดพี่น้องสภาพอากาศทางบ้านพี่ๆน้องๆเนาะอยู่บ้านบ่าวลาวตอนนี้นะแดดแฮงร้อนแฮงเลยเนาะทุกคนร้อนอีหลีเนาะจักมื้อใดฝนสิตกเนาะและก็ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วเนาะใกล้จะฮอดบุญสงกรานต์ไทยลาวเฮาแล้วเนาะอ่าเป็นจังไดพี่น้องกลับบ้านกลับซองบ่เนาะอ่าก็คือมื้อนี้เฮามาพบกันมื้อนี้เนาะก็คือเฮาจะมาเว้าในเรื่องของประเด็นที่ว่าการแซงคิวนะทุกคนเนาะอันนี้ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอมอขอบใจเนาะพี่ๆทางฝั่งไทยเนาะอ่าที่เพิ่นให้ความสำคัญเรื่องนี้เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะอ่าเรื่องการแซงคิวนั่นแหละเนาะทุกคนก็คือเรื่องก็มีอยู่ว่าคลิปก่อนๆเนาะที่คลิปก่อนๆแต่ต้นแหละเนาะอ่าข้อยได้ไปเปิดคลิปอ่าอยู่ต่อหน้าแบบที่มันเป็นแบบสาธารณะนะแล้วมีตู้ เอ ที เอ็ม เนาะอ่าแล้วมีตู้ เอ ที เอ็ม แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะกำลังจะไปกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม แล้วจะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งมาตัดหน้ากดเล่าสิเข้าไปกดเลยนะทุกคนแต่ว่าผู้ชายคนนั้นมาปาดหน้าไปแบบซี่นะเข้าไปกดแบบว่าง่ายก็แบบเสียมารยาทนะคือคือผู้หญิงคนนั้นออกไปเลยเนาะก็คือต้องขอบมกขอบใจพี่ๆทางฝั่งไทยที่เพิ่นมองเห็นให้ความสำคัญเนาะกับเรื่องนี้นั่นเองเนาะทุกคนก็คือเดี๋ยวข้อยจะเอาคลิปให้ทุกคนเบิ่งแล้วเราจึงมาเว้ากันเนาะทุกคนว่ามันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดทุกคนหลังจากที่ได้รับเบิ่งรับชมคลิปเนาะอ่าที่มันเป็นประเด็นนั่นเองเนาะเรื่องการลัดคิวเรื่องการแซงคิวตัดหน้าในตู้ เอ ที เอ็ม เนาะอ่าที่ที่ข้อยเองเลยเนาะเป็นคนถ่ายคลิปเนาะพอข้อยลงคลิปก็มีพี่ๆทางฝั่งไทยเนาะหลายต่อหลายคนเนาะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เนาะอ่าเดี๋ยวข้อยจะขึ้นคอมเมนต์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพิ่นคอมเมนต์ว่าอ้าวอันพี่อันผู้ชายคนนั้นน่ะมาตัดหน้าเนาะอ่าในตู้ เอ ที เอ็ม อะหยังประมาณนี้เนาะกลับมาเบิ่งคลิปคืนก็โอ้เนาะทุกคนแม่นความเพิ่นอหลีหั้นนะแม่นความเพิ่นอหลีเนาะเพิ่นมักเขาเจ้าแซงคิวหั้นนะอ่าแล้วบัดนี้เฮาสิมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะอยู่บ้านเฮานะทุกคนเรื่องการตัดหน้าแบบนี้เห็นอยู่ประจำเนาะพี่น้องอือเห็นอยู่ประจำและก็มักมีอยู่บ่อยๆมักมีอยู่เรื่อยๆมาตลอดหั้นนะเฮาก็เห็นอยู่ตลอดเป็นหยังข้อยจึงกล้าเว้าว่าเห็นอยู่ตลอดเพราะว่าข้อยเองเนาะเป็นพนักงานขายเนาะอ่าเป็นพนักงานเคาน์เตอร์ในมินิมาร์ทในห้างสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะข้อยก็จะรู้เรื่องการแซงคิวแบบนี้มักจะเกิดขึ้นและก็มักจะเห็นอยู่ตลอดเวลาซึ่งมื้อนี้ข้อยจะมาเว้าสู่พี่ๆน้องๆได้รับเบิ่งรับชมกันไปคือเรื่องแซงคิวแบบนี้เนาะอ่า มันเป็นสิ่งที่บ่ดีหั้นแหละเนาะทุกคนเป็นการบ่ให้เกียรติเนาะอ่าเว้าเรื่องแสดงถึงมารยาทก็บ่แม่นเนาะทุกคนอันนี้เฮายอมรับเฮาเองก็แบบบ่มักเลยนะอ่ากับแบบนี้นะเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็มีความจำเป็นมีความฟ้าวเฮาต้องไปตามคิวเฮ็ดไปตามขั้นตอนอันนี้เจ้ามาช้าไผอยากไปก่อนหมู่มันบ่ได้เนาะทุกคนมันบ่ถูกมันบ่ต้องเนาะอันนี้พี่ๆทางฝั่งไทยเพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาก็อ่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะทุกคนอ่าให้เพิ่นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หลายเนาะและบ่แปลกใจเลยที่บ้านเพิ่นเจริญและก็บ่แปลกใจเลยที่บ้านเพิ่นแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเฮามาเปรียบเทียบสมเทียบเบิ่งเนาะมันก็จะแตกต่างกันหลายเนาะทุกคนอ่าสมกับประเทศที่เพิ่นพัฒนาแล้วต่างจากกับเฮาเนาะทุกคนอืมเรื่องการแซงคิวมักจะเห็นอยู่เป็นประจำอยู่บ้านเฮาบัดทีนี้ข้อยจะมาเล่าสู่ทุกคนฟังอืมเพราะว่าข้อยหาฮู้ดีเนาะอืมฮู้ดีก็คือข้อยเป็นพนักงานขายเครื่องหั้นแหละเนาะอ่าไหลเงินในเคาน์เตอร์ในร้านค้าร้านสะดวกซื้อแล้วบัดทีนี้ข้อยจะเห็นอยู่เป็นประจำคนที่มาแซงคิวเนาะทุกคนแบบเฮ็ดแบบเป็นตาอนาลีเนาะทุกคนเป็นตาหืนเนาะเฮาเองผู้ที่ข้อยเองผู้ที่เป็นคนไหลเงินหั้นนะคิดเงินเฮาก็มักจะบอกลูกค้าอยู่เสมอว่าลูกค้าต้องรอคิวรอท่าอิหยังประมาณนี้ทุกคนข้อยสิเว้าเขาเจ้าบ่ได้สนอืมเป็นนำบางคนเด้ออันนี้เฮาบ่ได้เว้าเหมารวมเนาะคนลาวก็อ่าผู้ที่เพิ่นรู้จักเนาะอ่ามีมารยาทต่อคิวต่อหยังก็มีหลายเนาะและก็คนที่อ่าบ่ต่อคิวก็มีหลายทุกคนเพื่อนสาวที่เฮาเฮ็ดนำกันเนาะเพราะบ่อนที่เฮาเฮ็ดมันจะมีสอง สองเคาน์เตอร์บ่อนละคิดไหลเงินเนาะอ่ามีมื้อนั้นเฮาก็ไหลเงินอยู่สองคนเนาะมีสองคนไหลเงินหมู่ก็อยู่ข้างนั้นเฮาก็อยู่ข้างนี้แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งก็สิอายุประมาณสามถึงสี่สิบปีเนาะทุกคนอ่าเพิ่นมาซื้อเครื่องพอเพิ่นมาซื้อเครื่องแล้วมีลูกค้าสามถึงสี่คนที่เพิ่นรอท่าในการไหลเงินเนาะอ่าแล้วหมู่เฮาเพิ่นไหลเงินให้อีกผู้หนึ่งแล้วเพิ่นเพิ่นมาเนาะมาจับเครื่องมาว่าไหลเงินให้ข้อยแหน่ไหลเงินให้ข้อยแหน่แบบว่ายื่นใส่จนจนสิตามฮอดตาลาวพู้นแหละลาวก็บอกว่าลูกค้าเจ้ารอท่าคิวก่อนเด้ออ่าเพราะว่าหมู่อันผู้อื่นเขาเจ้ายังรอท่าหลายหั้นนะทุกคนจนแบบว่ายื่นใส่ลาวแนวนี้จนย่างเข้ามาฮอดในบัดทีนี้ย่างเข้ามาฮอดในพอดีเลาก็บอกว่าลูกค้าออกไปเด้ออิหยังประมาณนี้เพิ่นจึงได้กลับออกไปเนาะทุกคนอันนี้มันก็พบเห็นหลายอันสองพี่น้องบัดนี้อันสองมาข้อยบ่รู้ว่าอยู่ทางร้านสะดวกซื้อหรือว่าเซเว่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นจะมีแบบนี้บ่เจอแบบนี้บ่ถ้าหากว่าเจอหรือว่าจั่งใดก็ทุกคนลองมาแชร์ความคิดเห็นนำกันเบิ่งเนาะก็คือเฮาเจอบ่ว่าแต่เรื่องแซงคิวทุกคน เรื่องความสะอาดก็คือกันเนาะอ่าลูกค้าบางคนน่ะอันนี้เราบ่ได้เว้าประจานลูกค้าหรืออิหยังเราเพียงแต่มาแชร์ความคิดเห็นมาแชร์ประสบการณ์ที่เราเจอเราพ้อมาให้ทุกคนได้ฟังเนาะบางคนนะพี่น้องมาหลายเครื่องเนาะทุกคนเขาจะบางคนก็เอากะแลมเนาะอ่ากะแลมบ่หรือไอติมเออกะแลมเป็นภาษาลาวไอติมก็เป็นภาษาไทยหรือจะเป็นจะพวกเครื่องดื่มเนาะพอเขาจะเอามาน่ะเขาจะเอาเท่าไหร่เงินให้เขาตีดๆเนาะสมมุติบางทีก็เป็นเครื่องดื่มอ่าเขาเจ้าก็จะกินหั้นนะทุกคนอืมกินคาเคาน์เตอร์เลยเราก็บ่ได้ว่าจั่งใดเนาะอันนี้เพิ่นก็ไล่แล้วเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็มักจะแบบโป้งแก้วนะโป้งขวดแก้วให้เราในเคาน์เตอร์หั้นหรือว่าเป็นถุงกะแลมบ่เพิ่นก็ปะให้ชะชายหั้นนะทั้งๆที่แบบเป็นของตัวเองทุกคนคิดว่าจั่งใดถังขี้เหงื่อมันก็มีเนาะอ่าในตอนหน้าร้านค้าเขาก็มีถังขี้เหงื่อให้เราควรไปถิ้มในนั้นบ่เนาะทุกคนอืมเราควรไปถิ้มในนั้นบ่แต่อันนี้บ่ทุกคนโป้งปะหานั่นในนั้นเลยนะอ่ากินแล้วแล้วก็โป้งในต่อหน้าเคาน์เตอร์นะอันนี้มันซึ่งแสดงถึงมารยาทนะทุกคนที่เราเจอมานะอันนี้เรายอมรับว่าอยู่บ้านเรานะมีหลายเกิดขึ้นหลายเนาะเรื่องแบบนี้นะบัดนี้ทุกคนประเด็นที่สามที่ข้อยสิมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะเป็นประเด็นที่แบบค่อนข้างบ่บ่สุภาพเป็นน่าเกลียดเนาะเนาะทุกคนก็คือแบบต้องขออนุญาตสำหรับใครที่รับประทานอาหารก็คือบางคนเนาะเขาจะมีลูกมีเต้ามานะอันนี้เราก็บ่ได้ว่าจั่งใดดอกเนาะทุกคนมีเด็กเล็กเด็กน้อยเข้ามาเราหากขายเครื่องในนั้นเราเคยเจอแบบลูกเขาเจ้าปวดท้องแล้วเขาเจ้าอึนะทุกคนเขาเจ้าอึใส่ต่อหน้าเคาน์เตอร์ฮะอึใส่ต่อหน้าเคาน์เตอร์เนาะอ่าอึใส่ต่อหน้าเคาน์เตอร์แล้วเขาบ่รับผิดชอบเขาจะบ่บ่เช็ดให้เราหั้นนะเขาอึแล้วเขาไปเลยอือเขาอึแล้วเขาไปเลยเขาเขาบ่อันทำความสะอาดบ่บัวระบาดให้เรานี่อย่างแม่นอยู่ว่าเราเป็นพนักงานเราเฮ็ดเวียกในนั้นมันเป็นสัมภาระของลูกเจ้ามันเป็นอันนั้นของลูกเจ้าเจ้าควรอนามัยช่วยกันแม่นบ่เนาะทุกคนบ่แม่นสิว่าเออเห็นแก่พวกเราเป็นพนักงานรับจ้างในนั้นแล้วจะแบบว่าอืมปะให้เขาเฮ็ดปะให้เขาเสร็จอันนี้เรื่องนี้จะเจออยู่ตลอดบ่ว่าจะเป็นอึบ่เหี่ยวของเด็กน้อยเนาะพี่น้องอืมเราเจออยู่ตลอดเหี่ยวก็เจอเต็มบางเทื่อก็แล้วเหี่ยวแล้วก็บ่ไปล่าสุดก็คือมื้อมื้อ สองสาม มื้อก่อนนี่เนาะได้มีอันลูกค้าเข้ามาเนาะเพิ่นเข้ามามีลูกน้อยนะอันนี้เราก็บ่ได้ประจานเด้อทุกคนแล้วเพิ่นเราก็บ่ฮู้ว่าเป็นลูกของลาวเพิ่นลาวมานะลาวก็มาแล่นมาบอกเราว่าอ่ามีเด็กน้อยอ้วกเด้ออยู่โซนนั้นโซนนี้อ้วกเด้อไปเบิ่งเด้อลาวบอกหั้นนะบัดนี้เราก็อือเราก็คิดว่าอือเราก็ต้องได้เฮ็ดแต่บัวระบาดหั้นแหละเนาะอือได้เมี้ยนแต่กลับกันทุกคนพอเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วเป็นลูกของลาวเองอืมและประเด็นเราตั้งขึ้นมาก็เป็นหยังบ่อนามัยให้เราเนาะอืมเราบ่ได้ให้อนามัยทั่วหมดดอกเราให้เจ้าเมี้ยนจุดที่มันเป็นหั้นแหละแล้วก็พอเนาะทุกคนอืมอันนี้บ่ว่าทุกคน สิคิดจั่งใดเนาะอ่าบางทีบางคนก็ว่าเออมันเป็นหน้าที่ของเราเราต้องเมี้ยนแต่ถ้าเราคิดในแง่บวกในแง่ที่แบบว่าเออเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันก็คือมันเป็นลูกของเรานะทุกคนเราต้องเมี้ยนเพราะว่าเป็นของลูกเจ้ามันบ่แม่นเป็นของอันนั้นนะถ้าเป็นขี้หยอกขี้เหงื่อแบบขี้ดินขี้ดอนเราปัดไปอิหยังอนามัยเราก็บ่ว่าดอกเนาะอันนี้แต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากลูกเจ้าผัดให้พนักงานเมี้ยนฮะทุกคนแล้วมันก็เป็นสิ่งที่บ่มีไผอยากเฮ็ดดอกเนาะทุกคนแต่มันอันนั้นบางคนก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าเจ้าต้องเฮ็ดนั้นนะทุกคนอันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองคิดแสดงความคิดเห็นเนาะว่ามันเป็นจั่งใดอืมมันควรสิเป็นหน้าที่ของเราบ่ที่ต้องไปเมี้ยนขี้เมี้ยนเหี่ยวให้ลูกเจ้าที่มาซื้อของอะเนาะทุกคนอันนี้เราเจอตลอดเจอประจำเรื่องการแซงคิวแฮงบ่เว้าเด้อเนาะทุกคนเรื่องการแซงคิวแฮงบ่เว้าเราเจอหลายเนาะกะมาฮอดนี้เนาะกะก็อยากให้ทุกคนลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะว่าเป็นจั่งใดอ่าทุกคนมันควรสิเป็นหน้าที่เราบ่ที่ต้องเมี้ยนขี้ให้กับลูกเขาเจ้าต้องเมี้ยนเหี่ยวให้กับลูกเขาเจ้าอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเด้อที่เว้าจาบ่สุภาพเนาะทุกคนเนาะนี่แหละเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเจอมาแล้วหลายคนสำหรับเรื่องการแซงคิวเรายังคิดว่ามันธรรมดาอยู่เนาะอืมแต่เรื่องที่เราเจอสิ่งที่บ่ดีบ่งามเรื่องอุจจาระบ่เหี่ยวลูกเขาเจ้าบ่นี่เราเจอเป็นประจำตั้งแต่เขาเฮ็ดงานในนั้นอึนี่อึนี่เราเจออยู่สองเทื่อแล้วสองเทื่อแล้วอืมเทื่อเทื่อทำอิฐก็อยู่ต่อหน้าเคาน์เตอร์เลยเทื่อที่สองก็มาอยู่โซนขายบ่อนอันเลือกเครื่องนี่แหละเนาะอ่าแล้วก็เราทันเนาะเราไปบอกบอกอันแม่เขาเจ้านั่นแหละว่าลูกเจ้าเป็นลูกเจ้าอึเด้อแล้วผู้นั้นก็มาแบบบ่ได้เช็ดน้อยบ่ได้เช็ดได้พี่น้องเอ้ยเอาตีนย่องๆๆๆๆใส่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดอีหลีเนาะทุกคนข้อยบ่รู้ว่าทุกคนสิคิดคือข้อยบ่ย่องๆๆใส่เอาตีนแบบเอาตีนลูบๆๆสินะทุกคนเขาก็อือคือเฮ็ดจั่งซั้นนะทุกคนคนหน้าตาจบเจือคนงามจบเจือคือเฮ็ดจั่งซั้นหั้นนะอันนี้เราก็อยากให้ทุกคนลองแสดงความคิดเห็นเบิ่งเนาะอืมเรื่องเหี่ยวเนี่ยเราเจอตลอดทุกคนอืมเจอตลอดเรื่องเหี่ยวเออข้อยสิเว้าอีกให้ฟังก่อนสิจบคลิปเรื่องเหี่ยวข้อยก็เจอเทื่อเทื่ออื่นน่ะที่เราเห็นเหี่ยวตามบริเวณน่ะเราก็บ่ว่าจั่งใดที่ร้ายแรงกว่านั้นพี่น้องเขาเจ้าเอาลูกเขาเจ้าใส่กระตากระตาแล้วจะมีข้าวต้มขนมเขาเจ้าเก็บป้อนลงไปแล้วค่อยเอามาไล่เงินข้อยก็แปลกเนาะอิหยังมันคือเปียกเครื่องหั้นนะมันคือเปียกจั่งซั้นบัดแลเรามาลองเบิ่งถามหมู่ว่าเออเราเอาลูกเราใส่กระตานั่นเนาะอืมบางทีลูกเราต้องเหี่ยวอิหยังประมาณนี้เราก็โอ้ทุกคนข้อยก็จน จนเมื่อยนำเนาะอืมข้อยแนมเบิ่งแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็ยิ้มๆแบบเฮ็ดลักษณะแบบย้านเขารู้ว่าเพิ่นหั้นลูกเพิ่นเหี่ยวใส่ขนมแล้วมาให้หมู่ไหลหั้นนะเนาะทุกคนให้หมู่เช็กบิลอันนี้คือความที่น่าเกลียดหลายข้อยบ่อยากสิเว้าสู่สาธารณะเลยเนาะแต่มันก็จำเป็นเนาะถ้าเราบ่เว้าคนเขาเจ้าแฮ่งคิดว่าแบบเออ เราเฮ็ดไปแล้วแล้วก็แล้วหั้นนะเนาะทุกคนเราก็ยอมรับอยู่ว่าเราเป็นพนักงานขายแต่ก็บ่ถึงขั้นว่าสิต้องมาเมี้ยนขี้เมี้ยนเหี่ยวให้กับลูกเจ้าแม่นบ่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาว่าเป็นจั่งใดแล้วบัดนี้เรามากลับกันเรามาเบิ่งเนาะบ้านเพิ่นที่พัฒนาเรื่องการซื้อเพิ่นก็จะแบบต่อคิวกันอิหยังเนาะทุกคนอืมอันนี้ต้องขอชมเชยได้เราเห็นบ้านเพิ่นน่ะคักเนาะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเวลาที่เพิ่นขึ้นนั่งรถเพิ่นก็จะแบบสงัดสงเงียบบ่ค่อยสิปากสิลมกันต่างจากบ้านเราเว้ากันอยู่บาบๆๆๆเนาะอืมแต่ก็บ่เสมอไปเนาะทุกคนเนาะอันนี้เราบ่ได้เหมารวมอืมแต่มันก็มีคนดีและคนบ่ดีปนเปกันไปหั้นแหละเนาะทุกคนหม้อนี้ข้อยก็จะขอจบคลิปแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้กับ Kar V P แหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากรู้หรืออยากให้เราเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปคลิปนี้เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง